สวัสดีครับ ผมชื่อนายรพิพัฒน์ จันทร์สวัสดิ์ครับ ชื่ออาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์ดร.ชาคริต ณ ตะกั่วทุ่ง โครงงานวิจัยเรื่องการตรวจสอบความคลาดเคลื่อนของอุปกรณ์ที่ใช้ในวิชารังวัดและการทำแผนที่ ที่มาและวัตถุประสงค์ ปัจจุบันมีการใช้อุปกรณ์ในการทำแผนที่ป่าไม้ที่มีความทันสมัยและเรียบง่ายมากยิ่งขึ้น เพื่อสำรวจพื้นที่ป่าไม้ อุปกรณ์หรือเครื่องมือที่ใช้สำรวจระยะทาง มีตั้งแต่ง่ายไปจนถึงเครื่องมือที่มีการใช้งานแบบซับซ้อน อุปกรณ์บางอย่างได้มีการพัฒนาแบบการอ่านค่าแบบอิเล็กทรอนิกส์ และสามารถเก็บข้อมูลได้อย่างอัตโนมัติเพื่อความสะดวกในการใช้งาน แต่ทั้งนี้ข้อมูลจะมีความถูกต้องมากน้อยเพียงใดนั้นขึ้นอยู่กับเครื่องมือ ความคลาดเคลื่อนที่เกิดขึ้นอาจมีสาเหตุมาจากการใช้งานของเครื่องมือที่ยาวนาน ทำให้กลไกบางอย่างทำงานผิดปกติไปจากเดิม ทั้งนี้ได้นำเครื่องมือ กล้องวัดมุมธีโอโดไลต์ กล้องระดับ กล้องเข็มทิศนักสำรวจ และเทปวัดระยะทาง มาใช้ในการสำรวจพื้นที่ป่าไม้ เพื่อมาใช้บางเรื่องอาทิเช่น ขอบเขต ทิศทาง ตำแหน่ง และความสูง ในการฝึกงานภาคสนามของรายวิชาการรังวัดและการทำแผนที่ในทางป่าไม้ ได้ทราบปัญหาของเครื่องมือในระหว่างการฝึกงานและการปฏิบัติงาน โดยผลปฏิบัติงานของทุกบทเรียน ผู้เรียนหลายกลุ่มมีค่าความคลาดเคลื่อนที่เกินกำหนด ซึ่งเกิดข้อสงสัยว่าค่าความคลาดเคลื่อนนั้นเกิดจากการปฏิบัติงานของผู้เรียนหรืออุปกรณ์ เนื่องจากเครื่องมือบางอย่างมีอายุการใช้งานที่ยาวนานและชำรุด งานวิจัยนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อตรวจสอบเปรียบเทียบค่าความคลาดเคลื่อนของเครื่องมือที่มีอายุการใช้งานอย่างยาวนานและเครื่องมือมาตรฐาน เพื่อเป็นประโยชน์การใช้งานของเครื่องมือในการสำรวจของการเรียนการสอนต่อไป วัตถุประสงค์เพื่อเปรียบเทียบค่ากล้องวัดมุม กล้องระดับ กล้องเข็มทิศนักสำรวจ และเทปวัดระยะทาง ระหว่างเครื่องมือที่มีการใช้งานอย่างยาวนาน กับเครื่องมือมาตรฐาน สถานที่ทำการศึกษา บริเวณตึกคณะวนศาสตร์ ผลที่คาดว่าจะได้รับ ได้รับประสบการณ์ที่สามารถประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตจริง และได้ลงมือปฏิบัติในการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ในทางป่าไม้ด้วยตัวเอง รวมถึงได้ฝึกทักษะในการทำงานและการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่งได้ศึกษาค้นคว้าและการรวบรวมข้อมูล และได้ทำการทดลองก่อนการลงมือปฏิบัติจริง อีกทั้งได้ประเมินผลและปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอดเวลา หลังจากการปฏิบัติงานเสร็จสิ้น